เฮ้ย ใครแอบเกาะรถเรามาวะ ผู้ใดวะ นั่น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 ไปแอบกระโดดขึ้นตอนไหนวะ
อืม
โอ้เบิร์เอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วเบรกตรงนี้เขาจะลงไหม เดี๋ยวเปิดกระจกถามก่อน พี่ ไปไหนครับ ไปไหนไปไหน คุณมาขึ้นเกาะรถผมได้ยังไง โอ้ยังมึนเลย คือมึนแท้
โอ้ เดี๋ยวเก็บมันมาจากทางไหน
คอยบ่ฮู้เห็นแต่เกาะรถมาเนี่ย ตอนนี้เรามาถึง
ใกล้จะถึงสถานีตำรวจแล้วนะ
จะถึงสถานีตำรวจสภ.กระโพแล้ว
ใช่
คนข้างหลังรถเราที่เกาะมา
เนี่ย ให้เขาไปตามหาญาติไหมอ่ะ
เรา ให้เขาไปตามหาญาติไหมหรือยังไง หรือว่าเราจะพาไปเก็บขี้ช้างกับเรา
เออ
เราต้องพาไปเก็บ
เนี่ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วนะนี่
เนี่ยท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ถึงแล้ว แต่ว่าผม
ยังลังเลอยู่
ยังลังเลอยู่ ผมว่า
เดี๋ยวเราจะโทรไปที่บ้านเลยไหม
จะ ไปที่บ้านก่อน ถ้าไปถึงที่บ้านเราจะถามเขาว่าเขาติดรถเรามาทำไม
เออ
นี่เราไปตัดต้นกล้วยมาให้น้องช้างนะครับ แต่ว่าได้คนมาด้วย ไม่รู้ว่าจะมาทำงานด้วยหรือมายังไง
ตอนเราไปตัดเราไปสองคนใช่ไหม
เมียน
เออแล้วเขามาจากไหนอ่ะ
เขามาจากไหนก็ยังไม่รู้
เขามีลูกมีเมียบอกเขามีญาติพี่น้องบอก
แต่ว่าผมจำได้ตอนที่ผมเอาต้นกล้วยขึ้นสินนะผมไปชะลอตรงสามแยกเพราะว่าเขา
อะไรนะ
ผมชะลอตรงสามแยก ผมว่าเขากระโดดขึ้นแน่เลย
หรอ
ผม
แล้วพอดูได้ยินเสียงกึกเนาะ
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูว่าถึงบ้านเขาจะตอบเรายังไง ว่าเขามาจากไหนนะ
เราชมที่บ้านเลยเนาะ
เออ
ตอนนี้นะคะเราก็จะถึงบ้านแล้วนะ
คนข้างหลังยังไม่ออกเลย แต่ว่าคนข้างหลังรถเรายังไม่ลงเลย
อะไรนะ ยังไม่ลงอีกไหน เออ เราจะทำยังไงอ่ะ เราต้องไปสัมภาษณ์เขาไหม
เนี่ยเราจะถามมัน ว่าเขาเป็นใครมาจากไส ตอนนี้ถึงบ้านแล้วท่านผู้ชม
ถึงบ้านแล้วนะ
โอ้ดูเด็กๆเราอยู่ดีเรียบร้อย
ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วนะ
น่ารักมากๆเลย
เดี๋ยวเราไปถามแกก่อน
หยุดหยุดหยุด
โอ้ ลงมาจากบ้านตะกวน
อ้าว
อ้าว
ผมมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
เอาคุณขึ้นรถผมมาทำไม
ไม่รู้เห็นเปิดอยู่ก็ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย
เออ
โอ้ยตายแล้วครับท่าน
โอ้
ตาย
ผู้ชม
มีเมียมีลูกบ่
มีเมียมีลูกบ่
ไม่รู้นะบ้านก็ไปแล้ว
โอ้
ไม่มีบ้านอยู่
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 จะมาทำไมนี่
มาช่วยเลี้ยงช้าง
ป้า FC ข่อยว่าแล้วข่อย
มาผมมา
ได้
ช่วยแสนคูณครับ
เราได้พนักงาน
เอามาช่วยแสนคูณ
ทำงานช่วยกับเราแล้วนะตัดหญ้าตัดอะไรส้รุปแล้วอยู่นี่
โอ
ครับนอนนี่กินนี่ครับ
เดี๋ยวนี่
นอนเดี๋ยวไปดูที่นอนก่อน
แต่เงินเดือนมีไหมครับเงินเดือน
ฮะ
เงินเดือน
เงินเดือน5 บาทแล้ว
รายได้มีไหมครับ
เดี๋ยวพาไปดูที่นอนก่อน
เมนบ่ ไหนไปพาไปดูที่นอนก่อน
ไป
ช้างเยอะครับไม่กล้าไป
ไม่เป็นไรครับมาเลยครับเดี๋ยว เขาจะมาทำงานกับเรานะฮะท่านผู้ชม
<laughs>
โอ้โห เขาจะมาทำงานกับเรานะครับ
โอ้ยเนาะ
มาดูที่นอนก่อนครับ
กินคนนี้ทำงานกินง่ายนอนง่ายครับ
ง่ายนอนง่ายบ่ โอ้มีที่นอนให้ด้วยบ่
มีที่นอนให้ด้วยนี่คุณนอนได้ไหมตรงนี้
ได้ครับเฝ้าข้าวยุงเราใช่ไหมครับ
เล้าไก่
โอ้
เฝ้ายุงข้าวครับ
นอนไหนบ่นอนไหนบ่
มีที่นอนให้พร้อมบัดลมน้ำ
นะครับที่นอนหมอนมุ้งผมมีอยู่
โอ้
ขอบคุณนะครับที่เกลียบมาให้นะครับผม
โอ้
โอ้โห
แล้วจะเข้าไปได้ไงกลัวตะข่ายกลัวติดแห
อุ้ย อุ้ยตกใจมาก
เฮ้ย โอ้ยนึกว่าตาขาบ
โอ้
โอ้ยพี่น้องปวดหัว
โอ้
ติดแหครับ
โอ้ ดูเท
เดี๋ยวเราก็จะอยู่ได้สักกี่วันนะครับพี่น้องเดี๋ยวรอดูรอชม
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ บ่าวงา4x100เงินบ่ <laughs>
ส่ง
งามาแล้ว
โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยติดตามผลงานด้วยนะครับติดตามผลงานด้วย
นะ โอ้ ที่ทำผลงานด้วย นะ
เปิด
โอ้ยก่อย
โอ้
ลงได้เนี่ย
ปวดหัว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย